แม่โขงทั้งลาดุลเมืองดอกคูณอย่าลืมสัญญา ไม่ยังล่ะ เป็นอีกแล้วสองมือแล้วคือแตกคักแท้
เป็นจังซั่นบัดนี้ ฮะ เป็นจังซั่น
เครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟบ่พอ
ปั่นไฟบ่พอ
เครื่องปั่นไฟบ่พอครับ
แม่บ่ได้หลายแม่ก็ว่าหลายคนนะพี่น้องเนาะเอาของฝากมาให้ลูกเต้าบ้านหลังนี้ก็จะเป็นกับข้าวผลไม้รากไม้ ฝากเป็นตอน ลงทุนในมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องกรุงเทพฯเทื่อนึง ดีอกดีใจหลายค่ะ ปัญหาแบบนี้ทางหมอลำก็บ่อยากให้เกิดขึ้นครับพี่น้อง เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องรีบ เป็นกำลังใจให้เสียงวิหค
ฮัลโหล 2314 ได้ยินเสียงหนูไหมครับ
ได้ยิน ได้ยินค่ะ ได้ยินชัดเจนเลย เอา อายพูดเร็ว
อาเสือถ่ายยังไงคะ
ถ่ายตรงนี้ค่ะ ถ่ายตรงนี้ <laughs> ตรงอันนี้เป็นไฟค่ะ อันนี้เป็นไฟค่ะ
ตอนนี้ไฟดับ น้องอายคิดยังไงคะ
ไม่รู้ค่ะยังแก้ปัญหา
ยังแก้ปัญหาไม่ได้ มีความตกใจไหมคะตอนไฟดับคะ
เออยูเลียสัมภาษณ์เลย
ใช่ค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ มาดามคะในตอนไฟดับเนี้ยมาดามตกใจไหมคะหรือมีอะไร ทำให้เราตกใจไหมคะ
ตกใจมากๆเลยค่ะก็เลยไปขอขมาหลวงปู่เราค่ะ
โห
ขอให้ไฟติดค่ะแต่ว่ามันไม่ได้ไฟฟ้าค่ะ
แต่ว่าได้ไฟอะไร
ไฟไหม้
<laughs> น้องอาไปจุดธูปขอหลวงปู่แล้วก็ขอ ตรงหิ้งพระใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อธิษฐานว่ายังไงคะน้องอาย
โอ้ไฟจงติดไฟจงติดติดจริงๆด้วยค่ะ
โอ้ ไฟเวทีติด
ไม่ใช่ค่ะ
ไฟไหนติด
ไฟไหม้ค่ะ
<laughs> ไฟเทียนอยู่หิ้งพระใช่ไหม น้องอายคิดยังไง ในเมื่อไฟดับแต่คนยังอยู่ เยอะมากเลย น้องอายดีใจไหมที่คนยังอยู่ให้กำลังใจน้องอายอ่ะ ทุกคนอยู่เยอะมากเลยตอนนี้
ไม่ได้เอามาครับ แต่อุ้ยน้องบุรพา
นี่ไงบุร
บุรพา
อาย
อายเรียกกับบุรพาเลย
ว่าไง ให้กำลังใจ
<laughs> อย่าทำน้อง
เอาพี่แม่ดูหน่อยกลัวอะไร
โอ้ยหน้าเหมือนกันเลยหน้าเหมือนกันเลย
ผมว่าหน้าเหมือนลุงโต้ง
หน้าเหมือนลุงโต้ง
เอา
เอาหน้าเหมือนลุงโต้งซะแล้ว
นั่นเหมือนลุงโต้งเหรอ
ลูกใคร
ไม่งั้นก็หน้าเหมือนอาแมน
หน้าเหมือนอะไร
หน้าเหมือนพี่กิ๊ก
หน้าเหมือน
หน้าเหมือนอาเสือ
ไม่เหมือนอาเสือเลย
อาเสือหรอ
ใช่อาเสือหล่อโอ้เห็นปะเด็กหน่อยยังหูเด็กหน่อยเด็กหน่อยมาตัวเด้
อยู่เป็นเนาะ อยู่เป็นเนาะ
เด็กหน่อยยังหูเนาะ
เออ
<laughs> อาแมนบอกใครเว้าพื้น ใครเว้าพื้นอาแมน อาแมนบอกได้ยินนะใครเว้าพื้นอาแมน
อะไรนะ
อาแมนบอกว่าได้ยินอยู่นะใครเว้าพื้นอาแมน
ว้าย
เธอใจหน้าทุกใจได้หน่อยเดียว นี่นะเจ้าละหัวใจของคนปากแล้วจะเชื่อละกองคือลูกที่ละวนยิงเวลาปากมาบ้าไม่ยังนอมามันไม่มาเก็บมาเศร้ามันจากกระทรวงมาเศร้าจอยว่ามาหน่อยสวีคุณน้ำหนึ่งก็มาลืมบ่ได้อย่ามาเบาตาบอนวอนด้วยความเมตตา เธอจะ รักมากที่จึงงอง มองเธอสวรรค์ฉันจำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี
ลำโพงบลูทูธได้มาแล้ว
ยิ้มหน่อยนะทุกท่านยิ้มหน่อยนะเป็นกำลังใจนะทุกท่านเป็นกำลังใจนะอย่าเบื่อตามตาม ลำพลามาอ่อยมาอ่อนลำพลามาอ่อยมาอ่อน มาวอนขอตั้งใจไม่ปรากฏแต่ใจคิดถึงแต่เจ้า ไปว่าแม่นบ่สนงามป่ามัวลากะตะวันแดงแดงจุดขอแห้งงอคนงอปีเสียงป่ามีมาพูดเจ้าให้ได้แต่ทั้งหัวใจคิดถึงทาง ขอบพระคุณจากใจทีมงานหมอลำเสียงหยอนกพงศกรเด้อ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เป็นกำลังใจ ผู้นำทีมงานหมอลำเสียงหกนกพงศกรพร้อมด้วยลูกทีมลูกพงทุกท่านนะครับ ขอให้พี่น้องหลายๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะท่าน หัวหน้าพบปะกับพี่น้อง นะผู้ใดอยากจับมือก็จับได้ใครอยากได้ลูกก็ได้ได้ นะคะ ต้องกราบขออภัยหลายๆฮักพี่น้องทุกผู้ทุกคนพี่น้องฮักหมอลำคือกันหมอลำกับฮักพี่น้องคือกันขอบคุณเด้อค่ะเด้อ ทุกคนลำลำเรื่อยๆจริงๆในสมกับมุ่งมั่นปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปให้มีแต่โชคมีแต่ชัยซื้อเลขไก่ถือเลขได้อค่ะเด้อ กินเงินก็ให้ได้เงินสุขุสุคน คือท้องไก่ได้ท้องสุขุสุคนมีลูกไก่สวยมีลูกไก่หล่อมีลูกเขยลูกไผ่ไก่ผู้ดีผู้โหเพราะฉะนั้นแล้วขอบพระคุณ
จับกันจับกัน
เด้อค่ะ จากหัวใจหมอลำเสียงโยกนกพงศกรนะคะ ครับ ครับ ว่าท่านไหนไม่หิวนะ
เอาเชิญจงอาข้าวสวัสดีนะครับพี่น้องครับ นะครับ MVP ให้กับหมอลำเสียงพี่หงในค่ำคืนนี้เลยพี่น้องครับตอนนี้เครื่องปั่นติดแล้วขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ตั้งแต่บนเครื่องกัน
แป๊บนึงนะจ๊ะ
ครับขอตรวจในความประสงค์นะพี่น้องเด้อนะครับสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเนาะเครื่องปั่นไฟมันดับนะครับกระทันหันไม่รู้ว่าเกิดที่ยังขึ้นนะครับขอตรวจสอบที่หาจะแล้วกันครับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงจากพี่น้องแฟนด้วยนะครับ เอา หัวหน้าก็ออกมา
เขายืนตั้งโดนแล้วเขารู้สิ
ขอเสียงพี่น้องฮักเสียงมีหกดังๆนะครับ ชื่นใจที่พี่น้องครับ สู้ๆครับแม่
กดแชร์ไปกดแชร์
สาวยโสธรใจหอมหอนคืนนาำตาลายเคยเดินยังไงปีกลายตอนบุญบั้งไฟวิมานสวนแท เห็นเบิ่งองค์หน้ากูองค์ทั้งหากแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจ ใส่บังไฟแสนตกลงดินแกน แต่ ใจ พังพาง ไฟดับอีกแล้ว เฝ้าเป็นแม่เปียก
สู้ไหมคะยายา ยาย่าสู้ไหมคะ
ยายาสิถูสูบ่จ้า
จนฮอดจบรายการบ่
อยู่ฮอดอยู่ฮอด
จบรายการบ่
อยู่ฮอดจบรายการบ่จ้า อยู่น้ำอีหลาก็เด้อ อีหลาท่านได้ขึ้นอยู่จ้า อีหลาท่านได้ใส่สูทสวยๆให้ยาเบิ่งอยู่
ครับ ขอบคุณหลายๆครับไป ไอ้ครับวันไฟมันความร้อนมันขึ้นหลายก็จำกัดนะครับแล้วมานี่กำลังเบิ่งหม้อน้ำ แม่มันตัดแล้วหม้อ ครับผม ครับสถานน้องอาอายเลย
มาหาน้องอายอ่ะ
อยากให้รู้น้องๆไหมครับ
ไม่ได้ถ่ายเลยไม่ได้สิไม่ต้องหารถ
ครับ พูดกับไลฟ์สดหน่อยครับเสียงไมค์ที่กล้องครับผม
อะไรนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ อัน กำลังแก้เครื่องปั่นตอนนี้ได้แล้วครับ แต่ว่าตัดสิปิด หลายๆอย่างลงเพื่อให้มันเล่นได้ ตอนนี้กำลังออนระบบอยู่ครับ แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวคุยกับเฮียกัน ครับเฮีย มันเป็นนำเส้นผมอีนี่แหละไปคล้องกันหม้อน้ำเครื่องปั่นกูน่ะ
โอ้ยเนาะ
เอ้ย
เส้นผมหนูติค่ะ
เส้นผมหรือหมอยหมา
ว้าย เส้นผมค่ะ
เอ้ย เกินได้เกินขาด ยังก่อ
หมาบ้านไหนมีหมอย
เฮ้ย คนติดหีบ้านแม่งเอิ้นหนวดติ
นั่น
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่น้องนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจยังฮักยังแพงหมอลำเสียงโอ่งนกพงศกร
นั่งอยู่ทางหลังเทิงที่ฮ้องเทิงที่ไห้ ติดเถิด ติดเถิด พี่น้องข่อยสิดาสะดอกยังว่า
ได้ไปอาจารย์นักดนตรีทดจักเพลงบ่
เออ ทดให้จงอางทดจักเพลง
ทดสอบจักเพลงนะคะ เอาลงศูนย์เอฟเมเนอร์รถค่ะ
ครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับพี่น้อง สินำพาพี่น้องไปพบกับหัวหน้านำผู้นำทีมงาน พระเอกเสียงวิหค นี่คือหัวหน้านกพงศกร